สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับมาอยู่กับผม VOG สุดและพร้อมกับ Speed Drifter เช่นเคย และในวันนี้นะครับ เราก็จะมาทำกันรีวิวรถครับ A ที่เขาทำการแจกฟรีนั่นเองก็จะเป็นของรถอะไรรถอะไรไหนเรียกชื่อมาสิ Shadow of God นะครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปทำการดูในของภารกิจและก็รับในของตัวรถคันนี้กันสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับนะแต่เชื่อว่าทุกคนน่าจะรับกันอยู่แล้วเนาะเดี๋ยวเราไปดูในของภารกิจกันนะครับว่าทำยังไงกันบ้างนะครับ ก็มาตรงที่กิจกรรมได้เลยนะครับ ให้ทุกคนเข้าไปตรงที่กิจกรรมนะฮะแล้วก็อันแรกนะครับมาตรงที่รางวัล มาตรงที่รางวัลนะข้างล่างไม่เกี่ยวนะครับข้างล่างไม่ได้ไม่ใช่นะให้เรามาตรงที่รางวัลครับแล้วก็ไปหาตรงที่ Shadow of God นะครับนี่พอเข้ามาแล้วนะ ทุกคนก็ตามนี้กันเลยนะครับ ทุกคนน่าจะเข้าใจกันแล้วเนาะว่ามันเล่นกันยังไงนะ อย่างแรกเลยนะครับ เราไปตรงที่ไปรับให้ทุกคนไปตรงที่ไปรับนะครับแล้วก็จะเห็นภารกิจตามนี้ใช่ไหมนะ ก็จะมีในของภารกิจนะครับ ความคืบหน้าสัปดาห์ก็จะเป็น quest รายวันนั่นแหละ quest รายวันนะครับ100แต้มนะครับ เราก็รับไป แล้วก็ เข้าเกมครั้งแรกในของสัปดาห์นะครับ ก็รับไปอีกนะครับ และสำเร็จการแข่ง3ครั้งก็คือเราเล่นเกมอ่ะ1สัปดาห์เราเล่น3เกมอ่ะเราก็ผ่านแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นของความคืบหน้าสัปดาห์200แต้มก็ quest รายวันนั่นนะครับ เก็บไปเรื่อยๆนะสะสมไปเรื่อยๆนะครับ1สัปดาห์1อาทิตย์นั่นแหละเก็บให้ได้คะแนนเยอะๆนะครับ quest รายวันนะ200แต้มนะครับ ส่วนต่อไปนะครับก็จะมาในของออนไลน์10นาทีก็รับไปอันนี้เป็นรายวันนะอันนี้เป็นรายวันเข้าเกมนะครับเล่นเกม10นาทีก็รับไป ส่วนอันที่2นะครับก็คือใช้ Shadow เข้าเส้นชัยก็คือเล่นรถคันนี้ เล่นรถคันที่เขาแจกเนี่ย เล่นเนี่ย1วันนะครับเราก็เล่น1เกมเอารถคันนี้ไปเล่นนะครับก็จะได้รับ1อันนะครับส่วนอันข้างล่างนะก็จะเป็นของใช้ Shadow T Point ครบ 2,000 T Point อันนี้เดี๋ยวผมจะไปบอกทุกคนนะว่ายังไงกันบ้างนะครับแล้วมันก็จะบอกว่าใช้เหมือนกันนะครับใช้ในของ T Point เฉพาะในของรถคันนี้ 10,000 นะครับอะไรก็ข้างล่างนี้ก็จะเป็น 20,000 อ่ะประมาณนั้นนะครับ ถ้าทุกคนทำ quest เสร็จแล้วเนาะก็อย่าลืมมา ขอพรนะครับตรงนี้ปุ๊บตรงนี้นะถ้าเราขอพรนะครับมันก็จะเสร็จตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นขอพรขั้นที่1ขั้นที่2อันนี้ผมขอไปแล้วเนาะ แล้วก็เราขอไปเรื่อยๆนะครับจนกว่า การ์ดพวกนี้ข้างล่างนี้นะครับข้างล่างเนี้ย มันจนกว่ามันจะครบนะฮะมีเท่าไหร่1 2 3 4 5 6 7นะ7อันนะครับ ถ้ามันครบ7อันแล้วนะครับมันก็จะไปในของหน้าที่2หน้าที่2ก็คือตรงนี้ ครบแล้วก็หน้า4แล้วก็หน้า3หน้า4 4หน้า3แล้วก็หน้าที่4นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้รับรถถาวรนั่นเองเพราะว่ารถถาวรมาอยู่ช่องสุดท้ายเลยเห็นไหมนี่ครับรถถาวรนะ ตามนี้กันเลยนะครับ ทุกคนก็อย่าลืมทำแล้วกันนะผมก่อนที่เราจะไปเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับวิดีโอที่เขาเอามาให้เราดู นี่เอฟเฟกต์ไม่อย่างสวยอ่ะ สวยมาก นี่โอ้โหอลังการงานสร้างครับ โอ้ย เป็นไงล่ะ รถแรงด้วยนะ นี่ โอ้โห ติดเทอร์โบเข้าไปครับปื๊ดไปเลยผมว่ารถฟรีที่เขาแจกนะและทำจากกิจกรรมอ่ะไม่จำเป็นต้องใช้คูปองซื้อไม่จำเป็นต้องใช้เพชรเติมอะไรประมาณนี้ ทำ quest เฉยๆก็ได้รับรถแล้วผมว่าคันนี้เท่ที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาเลยนะครับ แรงด้วยนะแรงด้วยนะครับ แต่สำหรับใครที่ อยากได้รถถาวรไวๆนะครับก็จะมีของเล่นเร่งนะครับคำอวยพรด้วยแต่อันนี้ผมไม่แนะนำนะเพราะมันต้องใช้เพชรแล้วก็ใช้คูปองด้วยอันนี้ผมไม่แนะนำนะครับแค่เราทำ quest รายวันแค่นี้แหละยังไงเราก็ได้แน่นอนนะครับเหลือระยะเวลาตั้ง66วันเนี่ย66วันเลยนะครับยังไงทุกคนทำก็ได้แน่นอนกันอยู่แล้ว มาดู skill กันก่อนว่า skill เป็นอะไรกันบ้างคุณสมบัติของรถคันนี้นะครับก็ตามนี้เลยนะครับระยะเวลา mini boost บวกเป็น 1% บวกเป็น1วินะครับ 0.1 วินะทุกๆ8ครั้งที่ใช้ mini boost นะครับความเร็วสูงสุดของ nitro บวกเป็น5กิโลเมตรและ nitro power บวกเป็น 10% เป็นระยะเวลา5วินะครับก็แสดงว่ารถคันนี้ mini boost อ่ะมันยาวนะครับมันยาวนะ มันยาว แล้วก็ถ้าเราใช้ boost 8ครั้งรถมันก็จะแรงนะครับแรงก็คือมันจะบวกความแรงมา5กิโลเมตรแล้วก็ nitro power ประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปทำการอัพในของรถคันนี้กันเลยดีกว่าโอ้โหเอฟเฟกต์สวยมากทุกคนดูดิ สวยมาก เหมือนว่าจะยังมี bug อยู่นะเหมือนไม่มีไฟนะครับนี่ สวยมากครับนี่สำหรับสายฟรีผมว่าคันนี้เท่มากนะห้ามพลาดกันเลยนะครับ ก็กดตรวจสอบเข้าไปเลยนะครับแล้วก็ใช้ T-Point นะที่ผมบอกว่าภารกิจคือใช้ในของ T-Point นะครับก็จะเป็นของ T-Point สีแดงๆข้างบนนี้นะ 7,000 นะครับผมมีอยู่ 7,000 นะครับ ก็คือให้เราทำการเปิดเข้าไปก็คือทำการอัพรถตามปกติแหละแต่ ถ้าเรามี T-Point เฉพาะของรถอ่ะมันก็จะใช้ T-Point ของรถ T-Point ของรถอ่ะอัพก่อนนะครับแต่ถ้าเรายังไม่มีก็อย่าเพิ่งอัพละกันนะ และสำหรับใครที่ถามหา T-Point นะครับว่าไม่มี T-Point ในการอัพรถนะครับเราก็สามารถไปซื้อได้นะครับไปตรงที่ร้านค้านะฮะ ไปตรงที่ร้านค้าทำการซื้อในของ T-Point ได้ร้านค้าแล้วก็ไปตรงที่แพทรางวัลนะครับ อยู่ตรงนี้นะแพทรางวัลนะครับ เราก็เลื่อนหาดูนะครับเลื่อนล่างสุดเลยนะก็จะเป็นในของตัวกล่องนี้ นะนี่นะ ก็ทำการซื้อได้เลยนะครับทุกคนก็ซื้อในของตัวกล่องนี้ไปทำการ อัพรถได้เลยนะครับ ก็ทำการกดเปิดเข้าไปประมาณนี้นะครับ ก็กล่องนี้แล้วก็กล่องนี้กับกล่องนี้นะ เราจะซื้อกล่องไหนก็ซื้อเลย แต่ผมจะซื้อกล่องที่มาได้เยอะที่สุดนะครับ การอัพรถนะครับที่จะทำให้ในของภารกิจ ที่เราจะรับรถฟรีนี้มันสำเร็จนะครับ ก็คือจะเป็นในของ T-Point ข้างบนนะ ที่ผมบอกไว้เมื่อกี้นะครับ ทุกคนเห็นไหมผมมีอยู่ 1,908 นะครับแล้วนะครับเมื่อกี้ผมใช้อัพไปนะครับ เดี๋ยวจะอัพให้ทุกคนดูอีกรอบนึง ก็ทำการอัพเข้าไปนะ นี่อัพเข้าไปปุ๊บปุ๊บเห็นไหมมันก็จะหมดเห็นปะถ้าเรามีอันนี้มันจะใช้อันนี้อัพก่อนนะครับ ทุกคนนะครับ แล้วถ้าเราอัพเสร็จ quest ของมันก็จะสำเร็จนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ อันนี้ผมจะทำให้ทุกคนดูกันก่อน เดี๋ยวหลายคนที่เขายังไม่ทราบหรือว่าคนมือใหม่เขายังไม่รู้นะครับ เราก็เข้ามาในของกิจกรรมกัน แล้วก็ไปตรงที่รับรางวัลกันเห็นไหมมันก็สำเร็จแล้วเห็นไหมเขาบอกว่า ใช้ Shadow T-Point นะครับ ครบ 2,000 เห็นไหมก็รับเข้าไปได้เลยเนี่ย ตรงเนี้ย อันเนี้ย ก็จะได้รับไปนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณนี้เหลือ 20,000 แล้วก็ 10,000 นะครับ ในของใช้ T-Point เฉพาะรถของคันนี้ ถามว่าเราจะได้ T-Point ของมันมาจากไหนหรอ ก็ได้จากนี้แหละนะครับ เนี่ยจาก ที่เรา ขอพรนะครับ เราก็ได้จากพวกนี้แหละ เนี่ย เราก็ได้ประมาณนี้ครับนะได้ในนี้แหละนะครับ T-Point ของมันนะครับ ก็อย่าเพิ่งอัพรถทั้งหมดเลยละกันนะ ค่อยๆอัพละกันนะครับ เพื่อที่เราจะไม่เสียคูปองเยอะนะไม่ใช่ดิเพื่อที่เราจะไม่เสีย T-Point เยอะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคันอันที่เราขอพรนะเห็นไหมขอพรปุ๊บเราก็จะได้เห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นช่องที่3นะฮะ อันนี้หมดแล้วนะ ก็เดี๋ยวเราไปอัพรถให้เต็มกันแล้วไปรีวิวรถกันว่าดีหรือเปล่า ของตัวรถคันนี้ว่าอัพใส่ไหนกันบ้างนะครับ ที่หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบในของการแนะนำนะคือมันจะมีคำแนะนำนะครับ ก็คือตรงที่เราเปิดของตัวชิปอะตรงนี้นะถ้าเราเปิดในของตัวชิปนี้มันก็จะมีแนะนำให้เราอยู่นะ ในการแนะนำก็คือเห็นไหมมันจะอยู่ข้างล่างสองสายเนี่ยมันจะอยู่ข้างล่างเนี่ยที่ผมกดกระพริบกระพริบเนี่ยทุกคนดูนะครับนะเนี่ยครับแนะนำ Racing แนะนำ Battle เนี่ยเราก็กดแนะนำ Racing เข้าไปนะครับ เนาะในของตัวเครื่องก็จะอัพไปทางด้านขวานะครับ ส่วนล้อก็ทางด้านขวาเหมือนกัน เชื้อเพลิงมีสายเดียวเทอร์โบมีสายเดียวนะครับและ M Tank ก็ทางด้านขวาก็คืออัพไปทางด้านขวาหมดเลยนะครับในของรถ Shadow of God เนี่ยนั่นแหละ เดี๋ยวเราไปทำการ test ในของรถคันนี้กันเลยดีกว่าเริ่มด้วยการ test แบบธรรมดาดูกันก่อนว่าความเร็วอยู่ที่เท่าไหร่กันนะครับ อยู่ที่ 203 นะ ถือว่าไม่ได้แรงนะครับไม่ได้แรงนะ ส่วนของ CW นะครับ อยู่ที่ 285.8 ต่อไปก็จะเป็น WCW นะครับ มันอยู่ที่ 290.3 และในของ CWW นะครับ อยู่ที่ 308.3 นะครับ WCWW อยู่ที่ 312.7 นะครับ โอ้โห แล้วถ้าติด skill ล่ะความแรงมันจะเท่าไหร่กันนะฮะ CWW อยู่ติด skill นะครับอยู่ที่ 313.3 นะ ก็ถือว่าแรงใช้ได้เลยนะครับ ผมต้องขอบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเขาเปลี่ยนจาก CWW นะครับ หรือ WCWW นะครับ มาเป็นในของ Minute Double Boost แล้วนะ มันจะไม่ขึ้นเป็น CWW อะไรประมาณนี้แล้วนะครับสำหรับใครที่จะฝึกในของ Base CWW หรือว่า CWW Boost หรือว่า WCWW นะครับ อันนี้ก็ เรียกว่ายากแล้วนะครับ เพราะว่ามันจะไม่ขึ้นให้เราดู แล้วเราก็จะไม่รู้นะครับ ว่าตกลงอ่ะเราฝึกแล้วอ่ะมันทำติดหรือไม่ติดอันนี้คือใช้ความรู้สึกล้วนๆแล้วนะครับ ว่าเราทำติดหรือไม่ติดนะครับ ก็คือมันจะไม่ขึ้นมาให้เราแล้วอ่ะซึ่งอันนี้คือ เป็นอะไรที่ ทำให้เราฝึกยากขึ้นสำหรับมือใหม่นะครับ คือเขาเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วอ่ะ อันนี้คือถือว่า มันไม่เซนนะครับ มันไม่ดีนะครับเนาะก็หวังว่าทางเกมเขาจะแก้ให้มันเป็นเหมือนเดิมนะครับ จะได้ ฝึกง่ายนะครับเนาะเดี๋ยวเราไปทำการเอารถในของ Shadow of God นี้ไปลงแรงกันเลยดีกว่า วันนี้ก็จะเป็นวัน re-rank ด้วยนะล่าสุดเลยนะครับ ผมก็ไป re-rank กัน อันนี้ก็จะเป็นซีซั่นที่ 23 แล้วนะครับ ที่เราแข่งหรือว่าเล่น rank จบเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ คือหมดจากอันดับโซเวอร์นะครับ แล้วก็จุดเริ่มต้นของการแข่งขันหมด rank ซีซั่นที่ 24 มาแล้ว ผมอยู่ในของ Diamond 1นะ ก็ยังไม่อยากขึ้น rank เท่าไหร่นี่นะตอนนี้นะครับทุกคน ที่ผ่านมาผมอยู่ในของ Diamond อันดับที่ 1830 นะ เกมก็ไม่เคยมีคนเล่นแต่ทำไมอันดับเราไม่อยู่ใกล้ๆ <laughs> หรือว่ามันรวมเซิร์ฟทั้งในของเซิร์ฟเวียดนามเซิร์ฟไต้หวันนะมันไม่ได้เฉพาะเซิร์ฟไทยใช่ไหม <laughs> ยังสวยอ่ะ นี่ โอ้โห โคตรแจ๋ว นี่ อ๋อ อันนี้หน้าเข้าเกม โอเค โอเค เดี๋ยวเราไปลง rank กันเลยเสลียงแดงไปเลย รถแดงนะครับ ชุดก็แดงด้วยได้ไหมต้องมีชุดแดงด้วยนะ ถึงจะเหมาะกับรถเราฮะรถเรามันแดงนะครับนะแดงขาวแต่ว่าชุดเรา แดงดำนะฮะ ก็รวยกันเลยในหมดแรงนะ ก็เล่นกับน้องๆเขานะครับใน ลงในของทีม Racing นะครับหมดแรงกันดูว่าจะหาห้องเจอไหมเดี๋ยวเราไปในสนามกันเลยดีกว่า และลองเล่นว่ารถคันนี้มันแรงหรือเปล่า ไม่ธรรมดานะครับ ถือว่าหาห้องเจอนะ ตอนที่มัน re-rank ใหม่ๆล่าสุดเลยนะของทีม Racing ครับ พูดได้คำเดียวว่า ตึงปริ ตึงแน่นอน ไม่ต้องกลัวว่าไม่ตึงนะฮะ ตึงแน่ๆนะ พร้อมแล้วก็ 3 2 1 ready go โอ้ลืมเปลี่ยนเสลียงว่า ไม่เป็นไร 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 ที่หนึ่งครับทุกคนรถไม่ยังสวยอ่ะ ทุกคนเห็นป่ะเอฟเฟกต์อ่ะ นี่เดี๋ยว กงจักรที่สังหารเลยนะ เลี้ยวง่ายนะครับ เดี๋ยวเราเล่น เดี๋ยวเราวิเคราะห์ในของรถคันนี้กัน เลี้ยวง่ายครับ แล้วก็เก็บ M แท้ง่ายมากตามที่ผมบอกไว้เลย ในของรถคันนี้เลี้ยวง่ายครับ เก็บมันแท้ง่าย ส่วนความแรงก็ แรงกว่ารถคูปองอ่ะ ที่ผมเคยรีวิวไปก่อนนะรถคูปองที่มันมาใหม่ที่เราใช้คูปองเปิดนะนั่นน่ะ ความรู้สึกของผมคือคันนี้ดีกว่าเยอะเลย ดีกว่าเยอะ แต่คันนี้ ถ้าเป็นพวกสนามที่มันเลี้ยง mini boost อ่ะจะเล่นได้ดีมาก แต่ถ้าไม่ใช่พวกสนามเลี้ยง mini boost มันจะเล่นได้ไม่ค่อยดีนะ ก็ข้อดีของมันก็คือจะเป็นสนามที่มันเหินนะ หรือว่าเลี้ยง boost นั่นเอง ที่มันสามารถ กระโดดได้อ่ะนะ เพราะว่า เรากระโดดเยอะๆนะครับ กด boost เยอะๆ skill รถมันจะออก พอ skill รถมันออกมันก็แรงและ mini boost มันยาวด้วย ก็ที่หนึ่งไปเลยสิครับ สเต็ปพี่ โอ้โหรถฟรีก็ที่หนึ่งจนได้ครับ แม่ง เอาว่า รถฟรีแม่งโหดเกิน ดี ห้ามพลาดนะสำหรับผมเป็นรถครับ รถฟรีนะที่ดีมากนะโอ้ยแรงนี่เหมือนว่าเขาจะปล่อยนะฮะเอ้ยเขาจะเปลี่ยนไม่ใช่ปล่อยสิ สวยขึ้นนะ สวยขึ้นนะครับ นี่ VS หรอ เอ้ยสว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 ย สวยขึ้นเยอะเลยนะครับ ทุกคนดูดิ นี่ อันนี้ถ้าเราเล่นแรงเรื่อยๆ เราก็จะได้ของตามนี้นะ ถือว่า อัปเดตมาใหม่นี้สวยขึ้นเยอะเลยนะครับ แล้วก็สุดยอด ปะ รอบนี้ โอ้โห <laughs> ตึงเกิน แต่รถเรารถฟรีอะนะ เฮ้ยแจ่มสุด <laughs> แจ่มสุดเลยไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า เดี๋ยวเล่นให้ทุกคนดูกัน ว่าจะสู้ได้ไหมนะ ลุย 3 2 1 เอาตัวเลยไปเลย โอ้โห โอ้ ต้องเอาจริงหน่อยนะทุกคน โอ้โห มันชน ตายเร็ว โอ้โห รถเลี้ยวง่ายนะทุกคน เลี้ยวง่ายดิดง่ายมาก เอ็มแทงเก็บง่ายมาก ส่วนความแรงก็ อยู่ในระดับกลางๆนะครับ ความแรงนะ แต่ถือว่าแรงกว่ารถ คูปองสีเหลืองที่ผมเคยรีวิวไว้ก่อนหน้านี้ โอ้โห สวยว่ะ โอ้โห ตึงจัด ส่วนทำเทคนิคต่างๆ ก็ถือว่า ทำติดง่ายรถคันนี้เหมือนว่าจะทำติดง่ายนะพวก Advanced Advanced Overdose Over D ต่างๆรถคันนี้ค่อนข้างทำติดง่ายนะครับที่ผมลองเล่นมาแล้วเนาะ สุดยอด แรงท็อป18เอาว่ะ <laughs> เฮ้ยตึงมาก ตึงเปรี้ย ก็ หวังว่ารอบนี้เราน่าจะตึงนะฮะรอบเมื่อกี้เราไม่ตึงนะฮะเราแพ้จนได้นะ พร้อมแล้วก็ลุยดีกว่า เฮ้ยโอ้ย นี่บูทยาวมากเห็นปะ มีบูทยาวมากรถคันนี้เลี้ยงบูทได้สบายเลยนะ ใครที่ชอบเลี้ยงบูทอ่ะ สำหรับสายไฟอ่ะนะ แต่ไม่ได้บูทไม่แรงเท่าไหร่นะฮะทุกคน แต่สำหรับสายฟรีผมว่าดีแล้วนะดีมากด้วยนะ ดีมากเลยอันดับหนึ่งไปเลยไปสายฟรีอ่ะกิจกรรมที่ทำแล้วได้รถครับเออ่ะ ผมให้ไปเลยอันดับหนึ่งไปเลย สำหรับคันนี้ โอ้ย นี่เลี้ยงบูทง่ายมาก ถ้าจะ เลี้ยงบูทผิดไปหนึ่งจังหวะก็สามารถต่อบูทได้นะ โอ้ยที่หนึ่งนั่นมันตึงว่ะเฮ้ย ทำเทคนิคติดง่ายด้วย นี่โอ้โห รถแม่งอย่างสวยอ่ะ โอ้ยแม่งรถแม่งโหดว่ะสำหรับผมที่สายฟรีนี่โหดมากเลยคันเนี้ย และสำหรับการรีวิวรถ คันฟรีที่เขาแจกมาก็จะเป็น Shadow of God นะครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาอธิบายความรู้สึกกันเลยว่าในของรถคันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับทุกคนนะที่ผมได้ลองเล่นมาแล้วนะ สักพักหนึ่งสักระยะหนึ่งนะจากความรู้สึกของผมคือ เป็นรถ ที่ดีมากสำหรับสายฟรีนะครับที่ไม่จำเป็นต้องเติมนะครับแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเสียคูปองนะฮะแค่ทำกิจกรรมแค่นี้เองนะฮะทำไปเรื่อยๆยังไงก็ได้คันนี้แน่นอน รถคันนี้มันจะเน้นทางด้านของเลี้ยง mini boost มากกว่านะครับถ้าเราเลี้ยง boost อะรถคันนี้ skill มันค่อนข้างจะ แรงนะครับ แต่ mid boost ไม่ได้แรงนะ mid boost มันแค่ยาวนะครับ ส่วน mid boost มันก็ไม่ได้แรงเท่าไหร่ แต่ถ้าเราเล่นเพราะสนามที่ไม่ใช่สนามเหินหรือว่ากระโดดเนาะ มันก็จะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่เหมือนกันนะครับ แต่ก็เล่นได้นะเล่นได้นะจากความรู้สึกของผมก็ถือว่าพอใช้ได้อยู่ในระดับหนึ่งนะแต่ก็ไม่ได้โหดมากมายขนาดนั้นนะฮะเพราะว่าเป็นรถฟรีนะครับ การเก็บ M Tank เก็บง่ายข้อนี้เลยนะครับ ที่ผมคิดว่าดีมาก เก็บ M Tank เก็บง่ายมากนะครับ การเลี้ยวเลี้ยวได้ค่อนข้างง่ายทำเทคนิคติดง่ายมากนะครับ และสำหรับรถที่แจกฟรีคันนี้ถือว่าสวยมาก เอฟเฟกต์คืออลังการมาก ใครที่ไม่มีก็ห้ามพลาดละกัน รถคับฟรี เอ้ย รถฟรีที่ดีๆในของคับ A ก็อย่าพลาดเลยนะครับ แต่ถามว่าสู้รถเติมได้ไหม ก็คงพูดได้ตามเต็มปากนะว่าสู้รถเติมไม่ได้แน่นอนนะครับ โอเค ยังไงวันนี้เราก็มาเพียงแค่นี้เนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตาม กด subscribe นะครับ เดี๋ยวไว้เรามารีวิวในของรถคันต่อไปกันเลยดีกว่า บ๊ายบายครับ